สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ หรืออาจจะกำลังเป็นอยู่เลยก็ได้ คืออาการปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยแหละครับ จากข้อมูลที่เราไปดูมาบทความชื่อ ปวดสะโพกร้าวลงขา สัญญาณเส้นประสาทถูกกดทับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ อาการนี้มันเป็นยังไงกันแน่ สาเหตุคืออะไร แล้วใครเสี่ยงบ้าง แล้วก็จะดูแลป้องกันยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ อาการนี้เอ่อชื่อทางการแพทย์อาจจะเรียกว่า Sciatica นะคะ ลักษณะที่ค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือ จะเริ่มปวดแถวแถวๆสะโพกหรือเอวล่างๆค่ะ แล้วมันก็จะปวดร้าวลงไปที่ขาด้านหลัง อาจจะไปถึงน่องหรือบางทีก็ถึงเท้าเลย ส่วนใหญ่นะคะ มักจะเป็นแค่ข้างเดียว ความรู้สึกปวดก็อืม หลากหลายค่ะ อาจจะปวดตื้อๆ ปวดแสบๆ ร้อนๆ หรือบางคนบอกเหมือนโดนไฟช็อตเลยก็มีค่ะ แล้วก็อาจจะมีอาการชาร่วมด้วยได้ สาเหตุหลักๆ จริง ๆ เลยนะคะ คือมีการกดทับหรือระคายเคืองที่ตัวเส้นประสาท ที่ชื่อว่าเส้นประสาทไซอาติกค่ะ ซึ่งเป็นเส้นประสาทที่เอ่อใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดในร่างกายเราเลย มันพาดตั้งแต่เอว ผ่านสะโพก ลงไปถึงเท้าเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือพอเส้นประสาทเส้นใหญ่นี้โดนกดทับ มันก็เลยส่งสัญญาณปวดไปตามทางที่มันวิ่งผ่านแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วเอ่ออะไรบ้างครับที่ทำให้เกิดการกดทับนี้ได้ เหมือนข้อมูลจะแบ่งสาเหตุเป็นกลุ่มๆด้วยนะครับ
ค่ะ หลักๆ ก็มี สอง กลุ่มใหญ่นะคะ
กลุ่มแรกนี่ผมว่าน่าสนใจ คือมันไม่ได้มาจากตัวกระดูกสันหลังโดยตรง อย่างเช่นที่เรียกว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท
Piriform Syndrome ค่ะ
ใช่ครับ Piriform syndrome อันนี้คือกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกๆ ในก้นเรา มันเกร็งตัวหรือหนาขึ้นแล้วไปกดทับเส้นประสาทไซยาติกเข้า ก็เลยปวดก้นร้าวลงขาได้เหมือนกัน มีชาเป็นตะคริวได้ อันนี้น่าจะเจอบ่อยในคนที่นั่งทำงานนานๆนะครับ
ค่ะ พบได้ค่ะ
แล้วก็ยังมีสาเหตุอื่นในกลุ่มนี้อีก เช่น ข้อต่อเชิงกรานอักเสบ หรือว่ากล้ามเนื้อแฮมสตริง คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ มันตึงหรืออักเสบจากการใช้งาน
อืม อืม ค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็พบบ่อยเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะในคนที่อายุมากขึ้น กลุ่มเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับความผิดปกติที่ตัวกระดูกสันหลังโดยตรงเลย อย่างเช่นโรคกระดูกสันหลังเสื่อม ที่พอเสื่อมแล้วอาจจะมีกระดูกงอก หรือข้อต่อมันหลวม มันเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทได้
กระดูกงอกกดทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะ หรืออีกภาวะคือโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ อันนี้คือช่องที่ให้เส้นประสาทหลอดผ่านมันแคบลงตามความเสื่อม พอมันแคบเส้นประสาทก็เลยโดนกดเบียดได้ง่ายขึ้น
อ๋อ พื้นที่มันน้อยลง
ค่ะ แล้วก็ที่ได้ยินกันบ่อยมากๆ ก็คือ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อันนี้คือตัวหมอนรองกระดูกที่อยู่คั่นระหว่างข้อกระดูกสันหลังนะคะ มันอาจจะปลิ้นหรือเคลื่อนออกมา แล้วก็ไปกดทับตรงรากประสาทพอดี ก็ทำให้ปวดร้าวลงขา ชา หรือบางทีก็มีอ่อนแรงร่วมด้วยได้ค่ะ
โห ฟังดูสาเหตุมันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วทีนี้ใครบ้างครับที่เสี่ยงหรือมีโอกาสเป็นโรคนี้มากกว่าคนอื่น ๆ ครับ
ก็กลุ่มแรกเลยที่ชัดเจนคือผู้สูงอายุค่ะ อันนี้เป็นไปตามความเสื่อมของร่างกายทั้งกระดูกและหมอนรองกระดูกนะคะ
ครับผม
แล้วก็กลุ่มคนที่ต้องทำงานในท่าเดิมนานๆ ไม่ว่าจะนั่งนานๆ หรือยืนนานๆ ก็เสี่ยงเหมือนกันค่ะ
อืม นั่งนานยืนนาน
ค่ะ รวมถึงผู้ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์หรืออ้วน อันเนี้ยน้ำหนักตัวที่มากเกินไปก็จะไปเพิ่มภาระให้กับกระดูกสันหลังส่วนล่าง
อันนี้พอเข้าใจได้ครับ แต่มันมีอันนึงในข้อมูลที่ผมเอ่อสะดุดนิดหน่อย คือบอกว่าผู้สูบบุหรี่ก็เสี่ยงด้วยเหรอครับ มันไปเกี่ยวกันยังไงครับเนี่ย
เกี่ยวค่ะ เกี่ยวข้องเลย การสูบบุหรี่เนี่ยเอ่อมันส่งผลเสียต่อหลอดเลือดโดยตรงเลยค่ะทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้ไม่ดี ซึ่งก็รวมถึงหมอนรองกระดูกสันหลังของเราด้วย พอมันได้รับเลือดไปเลี้ยงน้อยลง ขาดออกซิเจน ขาดสารอาหาร มันก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติค่ะทำให้มันเปราะบาง แล้วก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทได้ง่ายขึ้น กว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เพิ่งทราบเลยครับ
นั่งทำงานผิดท่า การขับรถนานๆ แบบไม่พัก หรือนั่งในท่าที่ไม่เหมาะสม หรืออาชีพที่ต้องยกของหนักซ้ำๆบ่อยๆ หรือต้องเจอแรงสั่นสะเทือนเยอะๆ
ครับ
การออกกำลังกายหนักๆ หรือยกของหนักแล้วผิดท่า อันนี้ก็เสี่ยงค่ะ หรือแม้แต่คนที่มีประวัติเคยบาดเจ็บมาก่อนที่หลังส่วนล่างหรือสะโพกก็เพิ่มความเสี่ยงได้ค่ะ
โอ้โห ปัจจัยเสี่ยงนี้มันอยู่รอบตัวเราเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วสมมุติว่าเริ่มมีอาการแล้วไปหาคุณหมอ ขั้นตอนการวินิจฉัยนี่ก็ทำยังไงบ้างครับ ถึงจะรู้ว่าเป็นโรคนี้จริง
ก็เบื้องต้นเลยคุณหมอจะซักประวัติอาการอย่างละเอียดเลยค่ะ ว่าเริ่มปวดตรงไหน ปวดร้าวไปถึงไหน ลักษณะการปวดเป็นยังไง มีอาการชาร่วมด้วยไหม แล้วก็ทำท่าไหนหรือทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้อาการดีขึ้นหรือแย่ลง อันนี้สำคัญมากค่ะ
ๆ ครับ
จากนั้นก็จะตรวจร่างกายค่ะ ดูการเคลื่อนไหวของหลัง สะโพก ขา ทดสอบกำลังกล้ามเนื้อ ทดสอบการรับความรู้สึก แล้วก็อาจจะมีท่าทดสอบพิเศษบางท่า เพื่อช่วยยืนยันว่าน่าจะมีการกดทับเส้นประสาทเกิดขึ้น
ต้องตรวจละเอียดเลยนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าหากว่าประวัติกับการตรวจร่างกายยังไม่ชัดเจน หรือคุณหมอสงสัยว่าอาจจะมีภาวะอื่นร่วมด้วย ก็อาจจะพิจารณาส่งตรวจเพิ่มเติม เช่นการเอ็กซเรย์เพื่อดูโครงสร้างของกระดูกสันหลัง หรือถ้าต้องการดูรายละเอียดของหมอนรองกระดูก เส้นประสาท หรือเนื้อเยื่ออื่น ๆ ให้ชัดเจน ก็อาจจะส่งทำ เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ นี่เห็นชัดสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอ็ม อาร์ ไอ จะให้รายละเอียดส่วนที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อน อย่างหมอนรองกระดูกกับเส้นประสาทได้ดีที่สุดค่ะ
โอเคครับ พอวินิจฉัยได้แล้ว การรักษาส่วนใหญ่เป็นยังไงครับจำเป็นต้องผ่าตัดเลยไหม หรือว่ามีวิธีอื่นก่อน
อืม โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดค่ะ การรักษาหลักๆ เลย จะเริ่มด้วยวิธีที่ไม่ผ่าตัดก่อน หรือที่เรียกว่าการรักษาแบบอนุรักษ์นิยม conservative treatment ซึ่งก็มีหลายอย่างทำร่วมกันค่ะ อย่างแรกเลยคือ ถ้าปวดมากๆในช่วงแรก อาจจะต้องพักการใช้งาน ลดกิจกรรมที่กระตุ้นให้ปวด
พักก่อน
ค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการทำกายภาพบำบัด อันนี้มีบทบาทเยอะมากค่ะ
กายภาพบำบัดนี้ช่วยได้เยอะ
ใช่ค่ะ นักกายภาพบำบัดจะช่วยประเมิน แล้วก็ออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมให้ เช่น การยืดกล้ามเนื้อที่ตึง การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว และกล้ามเนื้อรอบๆสะโพก รวมถึงการปรับท่าทางในชีวิตประจำวัน หรืออาจจะมีเทคนิคเฉพาะอื่นๆ เช่น ท่าบริหาร McKenzie McKenzie Exercise หรือบางทีอาจใช้การรักษาอื่นๆ ร่วมด้วย เช่น การฝังเข็ม หรือการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัด อย่างเช่น shock wave เพื่อช่วยลดปวดลดอักเสบ
เราเรื่องยาล่ะครับ
การใช้ยาก็มีส่วนช่วยค่ะ อาจจะใช้ยาแก้ปวดทั่วไป ยาคลายกล้ามเนื้อ หรือในกรณีที่อาการปวดเกิดจากเส้นประสาทโดยตรง ก็อาจจะต้องใช้ยาที่ออกฤทธิ์กับปลายประสาท เช่น ยากลุ่มกาบาเพนติน หรือพรีกาบาลินค่ะ
อ๋อครับ
ในบางรายที่ปวดมากหรือมีการอักเสบชัดเจน การฉีดสเตียรอยด์เข้าไปที่บริเวณโพรงกระดูกสันหลัง ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดการอักเสบและลดปวดได้ค่อนข้างดีค่ะ
ฉีดยาเข้าโพรงกระดูกสันหลัง
ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันไปตอนต้นค่ะ อันเนี้ยต้องทำควบคู่กันไป
ครับ การปรับพฤติกรรมนี่สำคัญจริง ๆ แต่ถ้าสมมุติว่าทำทุกอย่างแล้วทั้งกายภาพ กินยา ปรับพฤติกรรมแล้ว อาการก็ยังไม่ดีขึ้น หรือว่ามีอาการบางอย่างที่ดูน่ากังวลแบบนี้ อาจจะต้องพิจารณาเรื่องผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การผ่าตัดจะถูกพิจารณาเมื่อรักษาด้วยวิธีไม่ผ่าตัดอย่างเต็มที่แล้ว อย่างน้อยก็สัก หก สัปดาห์ หรืออาจจะหลายเดือน แต่อาการปวดยังรุนแรงไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงกว่าเดิม
ครับ
หรือในกรณีที่มีสัญญาณอันตรายค่ะ อันนี้ต้องรีบเลย
สัญญาณอันตรายมีอะไรบ้างครับ
สัญญาณอันตรายที่บ่งชี้ว่าอาจจะต้องผ่าตัด หรือควรรีบไปพบแพทย์ด่วนเลยนะคะ เช่น มีอาการอ่อนแรงของขาอย่างชัดเจน แบบยกขาไม่ขึ้น กระดกข้อเท้าไม่ได้ หรือสังเกตเห็นว่ากล้ามเนื้อขามันลีบ เล็กลง เดินลำบาก หรือที่ร้ายแรงที่สุดและเป็นภาวะฉุกเฉินเลยคือ มีปัญหาในการควบคุมการขับถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะค่ะ
โอ้โห ถ้าคุมขับถ่ายไม่ได้นี่คือต้องรีบไปหาหมอทันทีเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันหมายถึงเส้นประสาทที่ควบคุมการทำงานของกระเพาะปัสสาวะ กับลำไส้ถูกกดทับอย่างรุนแรงต้องรีบแก้ไขด่วนค่ะ
แล้วการผ่าตัดสมัยนี้เอ่อเห็นว่ามีแบบแผลเล็กด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ปัจจุบันเทคนิคการผ่าตัดพัฒนาไปมาก มีการผ่าตัดแบบแผลเล็กโดยใช้กล้องหรือที่เรียกว่า minimally invasive surgery เอ็ม ไอ เอส ซึ่งข้อดีคือ แผลผ่าตัดจะเล็กกว่าเดิมมาก เสียเลือดน้อย กล้ามเนื้อบาดเจ็บน้อยกว่า ผู้ป่วยก็จะปวดแผลน้อยลง ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้น เมื่อเทียบกับการผ่าตัดแบบเปิดแผลใหญ่เหมือนในสมัยก่อนค่ะ
ฟังดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ก็น่าจะดีที่สุดถ้าเราไม่ต้องไปถึงจุดนั้นนะครับ
แน่นอนค่ะ
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไง ไม่ให้เป็นโรคนี้ตั้งแต่แรก หรือถ้าเคยเป็นแล้วจะทำยังไงไม่ให้มันกลับมาเป็นซ้ำอีกครับ
การป้องกันนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยทำได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรานี่เองค่ะ เริ่มตั้งแต่เรื่องท่าทางเลยค่ะ การนั่งทำงานหรือนั่งทำกิจกรรมอะไรก็ตาม พยายามอย่านั่งแช่ท่าเดียวนานๆ ควรจะลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย เปลี่ยนอิริยาบถบ้างทุกๆ ชั่วโมงก็ยังดีค่ะ
ลุกเปลี่ยนท่าบ่อย
ค่ะ แล้วก็เลือกใช้เก้าอี้ที่มันรองรับสรีระหลังส่วนล่างได้ดี ปรับระดับความสูงให้เหมาะสม เรื่องการออกกำลังกายก็สำคัญมากค่ะ ต้องทำสม่ำเสมอ โดยเน้นท่าที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว core muscles และกล้ามเนื้อรอบๆสะโพก เพราะกล้ามเนื้อพวกนี้แข็งแรง มันก็จะช่วยพยุงกระดูกสันหลัง ลดภาระที่หมอนรองกระดูกค่ะ
ต้องสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเรียนรู้วิธียกของให้ถูกต้องด้วยนะคะ อันนี้คนมักจะพลาดกันเยอะ คือเวลายกของหนัก ควรจะย่อเข่าลงไปใกล้ ๆ ของ ใช้กำลังจากขาในการยกขึ้นมา พยายามรักษาหลังให้ตรง ไม่ก้มโค้งจากช่วงเอวโดยตรง เพราะถ้าก้มยกของเนี่ย แรงกดมันจะไปลงที่หมอนรองกระดูกสันหลังเยอะมากค่ะ
ใช้ขายกไม่ใช่หลังยก
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพโดยรวมด้วยค่ะ ควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้มากเกินไป เพราะน้ำหนักที่เกินก็จะเพิ่มภาระให้หลัง แล้วก็แน่นอนเลิกสูบบุหรี่ อันนี้ช่วยได้ทั้งสุขภาพโดยรวมและสุขภาพกระดูกสันหลังเลยค่ะ
ครับผม
นอกจากนี้ก็คือต้องรู้จักสังเกตสัญญาณเตือนของร่างกายตัวเองค่ะ ถ้าเริ่มรู้สึกปวดตื้อๆที่สะโพก หรือเริ่มมีอาการร้าวลงขาเล็กน้อย อย่าเพิ่งชะล่าใจ อาจจะลองพักผ่อน ประคบอุ่นหรือประคบเย็นดูก่อน ถ้าอาการไม่ดีขึ้นภายในสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หรือมันปวดมากขึ้นเรื่อยๆ หรือมีอาการชาอ่อนแรงร่วมด้วย ควรรีบไปปรึกษาแพทย์ค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วอาการปวดสะโพกร้าวลงขานี่ ฟังดูเหมือนจะน่ากลัวนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย โดยเฉพาะในยุคนี้ที่คนส่วนใหญ่เอ่อใช้ชีวิตแบบนั่งทำงานหน้าคอมกันเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่ข่าวดีก็คือถึงแม้มันจะน่ากังวล แต่มันก็เป็นภาวะที่สามารถจัดการได้ และที่สำคัญคือป้องกันได้ด้วย การที่เราเข้าใจสาเหตุ รู้จักสังเกตตัวเอง แล้วก็หันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ใส่ใจสุขภาพกระดูกสันหลังของเรามากขึ้นเนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองคิดตามกันต่อนะคะ คือในเมื่อวิถีชีวิตยุคใหม่ของเราเนี่ยมันดูเหมือนจะเลี่ยงการนั่งนานๆ ได้ยากจริง ๆ นอกเหนือจากการปรับท่าทาง การลุกเดิน หรือการออกกำลังกายที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันพอจะมีวิธีอื่นอีกไหมที่เราจะสามารถเอ่อออกแบบสภาพแวดล้อมการทำงานของเรา หรือสร้างกิจวัตรประจำวันในเชิงรุก ที่จะช่วยลดภาระให้กับกระดูกสันหลังและเส้นประสาทของเราได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับพวกเราทุกคนในยุคนี้เลยค่ะ